สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Random Addict Channel นะครับ วันนี้ค่อนข้างจะพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้เอาการ์ดโปเกมอนชุดพิเศษที่เพิ่งออกวางจำหน่ายวันที่ สิบหก สิงหาคมเนี่ยมาแกะกล่องให้เพื่อนๆดู ซึ่งการ์ดชุดพิเศษเนี่ยก็คือการ์ดโปเกมอนแท็กติกเด็คครับ การ์ดโปเกมอนแท็กติกเด็คเนี่ย ออกมาวางจำหน่ายเนี่ยเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่เล่นเป็นอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะสัมผัส combo ที่ทางผู้จำหน่ายเนี่ยเขาจัดออกมาเป็นเซตเลยนะครับแท็กติกเด็คมีความน่าสนใจอย่างไร ก็คือแบ่งออกมาเป็น หก ประเภทนะครับ หก ประเภทนี้มันก็จะมีโปเกมอนที่เป็น spearhead ก็หมายถึงว่าเป็นโปเกมอนที่เป็นหัวหอกในแต่ละ deck นะครับ เป็นตัวยืนนะว่าง่ายๆนะ ไม่ว่าจะเป็นอ่ามัสคเนียนะครับ แล้วก็เป็นลิซาดอน แล้วก็จะมีมิไรดอนนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นเซอร์ไนท์แล้วก็กาเบรียสเทเลสตัน และตัวสุดท้ายก็จะเป็นฮัสซัม อี เอ็กซ์ นะครับ เห็นไหมครับว่า เท่าที่เพื่อนๆได้ฟังไปอ่ะ คนที่เป็นมือใหม่อ่ะ อันนี้ถ้าไม่ทราบไม่เป็นไร แต่คนที่เล่นอยู่แล้วอ่ะ จะนึกภาพออกเลยว่าโปเกมอนตัวยืนที่เป็น spearhead ในแต่ละตัวในแต่ละ deck เนี่ย มันจะต้องจัดชุด combo กันอย่างไรบ้างนะครับ คือในแต่ละคนเนี่ยที่เขาเล่นการ์ดโปเกมอนนะครับ เขาก็จะมีการ เปลี่ยนชุด combo ใช้การ์ด item การ์ดเทรนเนอร์ การ์ด support แล้วก็จะมีการ์ดโปเกมอนใช่ไหมฮะ ก็จะผสมผสานกันไปว่าจะเป็นการ์ดโปเกมอนพื้นฐาน หรือว่าจะมีการจัดชุด deck ยังไง แต่ว่าชุดนี้ จัดมาให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งค่อนข้างน่าสนใจบ้างนะครับ อย่างชุดมัสเคเนียเนี่ยมัสเคเนียเนี่ยมีความแข็งแกร่งในเรื่องของการ manage เรื่องของตัว damage นะครับ มีการแบบใช้ skill ในการย้ายตัวนับ damage ไปวางที่โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับ จัดชุด combo นะ แล้วก็มี tactic ในการเล่นอย่างเช่นเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มัสเคเนียเนี่ยออกมาบนบน field นะครับ บน bench ให้เร็วที่สุด เพื่อที่เราจะได้จัด combo แล้วก็ปิดเกมของฝ่ายตรงข้ามให้ไวที่สุดนะครับ อย่างอีก deck หนึ่งก็จะเป็น deck ลิซาดอน อี เอ็กซ์ นะครับเทเลสตัน คือเพื่อนๆทราบอยู่แล้วว่าพอมันเป็นธาตุไฟปุ๊บเนี่ย จุดเด่นของเขาก็คือการรีด damage นะครับ damage เขาจะแรงมาก คือถ้า set set ตัว combo เข้ามาอยู่บน field บน bench เรียบร้อยปุ๊บเนี่ย คือ damage มันแบบทีเดียวอะ monster ก็ลงสุสานไปเรียบร้อยเลยนะครับ โปเกมอนเราก็แบบโดนน็อกเลยนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของ deck ลิซาดอนนะครับ ส่วนมิไรดอนขึ้นชื่อว่าเป็นธาตุสายฟ้า สายฟ้าต้องคู่กับอะไรครับ เราดูการ์ตูนดูอะไรมาเยอะเนี่ย สายฟ้าเนี่ยมันเรื่องของความเร็วเรื่องของ speed นะครับ เช่นเดียวกันครับกับ deck มิไรดอน อี เอ็กซ์ นะครับ tactic deck เนี่ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของการการตั้งตัวนะครับ ตั้งเกมไวนะครับ การลุกเร็ว ถึงแม้ว่า damage อาจจะไม่ได้แบบสูงเท่ากับ deck ธาตุไฟก็ตาม แต่ว่าก็สามารถที่จะใช้ tactic ในการปิดเกมได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือความน่าสนใจนะฮะ ส่วน deck เซอร์ไนท์นะครับ deck เซอร์ไนท์เป็นการผสมผสานการเล่น ที่เน้นในสาย control นะครับเพราะว่าเซอร์ไนท์เนี่ยเป็นธาตุพลังจิตใช่ไหมครับฉะนั้น deck เซอร์ไนท์มันจะต้องใช้เวลาในการตั้งตัวในการเล่นเห็นไหมฮะอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับข้อดีข้อเสียจุดด้อยจุดเด่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วถ้าเกิดเป็น deck ของกาเบรียสนะครับเทเลสตันกาเบรียสเนี่ยมันก็จะเป็นการเล่นที่ค่อนข้างกว้างมากหลากหลายแล้วก็กาเบรียสเทเลสตัน อี เอ็กซ์ เนี่ยมันก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับฉะนั้นในการเล่นเนี่ยมันก็จะเป็น deck ที่สามารถ combo กันแล้วก็ ปิดเกมไวและสามารถที่จะ หยิบการ์ดรางวัลได้ไวด้วยนะฮะเออนะตัวนี้มันก็ค่อนข้างจะแบบ ค่อนข้างจะ combo มันจัดมาค่อนข้างสวยงามนะครับฮัสซัม อี เอ็กซ์ ก็เป็น deck เหล็กนะครับเป็น deck เหล็กไม่ใช่เด็กเล็กนะ deck เหล็ก <laughs> เป็นเหล็กเป็นธาตุเหล็กคือไม่ใช่แค่ถึกอย่างเดียวเนี่ยแถมมันตีแรงด้วยนะครับถึงแม้ว่า speed ในการเล่นก็จะอยู่ในระดับใกล้ๆกับ deck ของเซอร์ไนท์อาจจะเร็วกว่าเซอร์ไนท์หน่อยแต่ว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะแบบ น่าสนใจเพราะว่าในในเว็บไซต์ Official เนี่ยก็บอกว่ามีพลังป้องกันสูงแล้วก็มีความไวตามด้วยแต่เรื่องของ damage เนี่ยผสมผสานกันผมว่าสามารถปิดเกมได้เช่นกันฉะนั้นเท่าที่ผมได้แจ้งไว้เนี่ยเห็นไหมครับว่า deck แต่ละ deck มันมีความสามารถที่แทบจะไม่ต่างกันเลยแทบจะไม่แพ้ทางกันเลยซะด้วยซ้ำถ้ารู้จักเทคนิคในการเล่นนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะไปดูกันนะฮะว่าแต่ละ deck และของที่แถมมาใน deck เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเราไปเจาะกันใน deck แต่ละ deck เลยครับ โอเคครับสำหรับ deck แรกนะครับเราก็จะมาเปิดดูกันนะครับก็คือตัว deck Lizardon อี เอ็กซ์ Telestan นั่นเองนะครับ ตัว deck เนี่ยจะมี การ์ดทั้งหมดนะครับหกสิบใบนะครับแล้วก็จะแถมตัวนับ damage กับป้ายบอกสภาวะมาด้วยหนึ่งแผ่นนะครับแล้วก็จะเป็นตัว playmat แบบครึ่งแผ่นนั่นเองแล้วก็มีคู่มือกลยุทธ์คู่มือกลยุทธ์เนี่ยเราจะมาดูกันนะฮะว่ามันเป็นคู่มือกลยุทธ์แบบไหนคือในแต่ละ deck ตามที่ผมบอกไปเนี่ยมันจะเป็น deck ที่ เขาเรียกว่ามันมีเทคนิคในการเล่นของเขาอยู่แล้วฉะนั้นคู่มือกลยุทธ์อ่ะมันก็จะเป็นคู่มือและแนวทางในการเล่นนั่นเองนะครับอ่ะเรามาเปิดดูกันเลยนะฮะ ว่าในนี้จะมีอะไรบ้างนะครับโอเคแกะกล่องโอ้สวยงามมาก มาดูกันนะครับอันนี้ก็คือแกะกล่องเรียบร้อยแล้วนะฮะ และก็จะมี playmat นะครับหนึ่งแผ่น โอ้โหขออนุญาตกาง playmat ออกให้ดูนะครับ นี่เขียนว่า Tactic Deck เลยสวยงามมากเห็นไหมอ่าเห็น Tactic Deck นะครับตรงนี้ก็จะเป็น Bench นะครับ Battlefield แล้วก็ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยก็จะเป็น ที่วางการ์ดรางวัลนะครับส่วนถ้าพลิกกลับไปอีกด้านหนึ่งอ่ามันก็จะเป็น เป็น bench เหมือนกันนะครับ แต่ว่า จะเหมือนเป็นคู่มือในการการเล่นเกมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ ด้วยนะครับวางสำรับการ์ดตรงนี้เริ่มเล่นเกมเนี่ยจะอันดับแรกเป็นยังไงนะครับ อันดับหนึ่งก็กล่าวทักทายสวัสดีครับกับฝ่ายตรงข้าม player ฝ่ายตรงข้ามนะครับสำหรับสำรับการ์ดนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเพื่อนๆลองซื้อแล้วก็ลองไปอ่านกันดูนะครับมีชี้แจงในเรื่องของการเล่นพื้นฐานทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่นับเป็นตัวนับ damage นะครับ ตัวนับ damage เนี่ย เห็นไหม ถ้าใครที่เคยซื้อเป็นเหมือน starter deck มาเล่นสมัยก่อนนะครับ ก็จะมีเช่นกันเนี่ยมีสถานะติดพิษ สถานะติดไหมแล้วก็เป็นตัวนับ damage เนี่ยโดน damage หนึ่งร้อย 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 โดน ห้าสิบ โดนทีละสิบอันนี้ตัวตัวนับตัววางนับ damage เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบกระดาษออกมาก็สีสันสวยงามเลยนะครับ สีสันสวยงาม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเล่นแล้วเพิ่มอรรถรสเข้าไป มันก็จะมีการขายตัวที่เป็นลักษณะของตัวนับ damage ที่คล้ายๆเป็นคริสตัลนะครับเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกัน ผมก็มีซื้อมาอยู่ชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ จะเป็น คู่มือกลยุทธ์นะครับ ตามที่ผมบอกไปเลยเห็นไหมฮะ มันก็จะมีตัวที่ การ์ดที่อยู่ใน deck ของลิซาดอนเนี่ยนะครับ ก็จะบอกหมดเลยว่าเนี่ยลูกอมประหลาดผ้าคาดหัว หรือว่าแม้กระทั่งอ่า Radiant ลิซาดอนนะครับ Fire ทำอะไรบ้าง แล้วก็จะไปถึง ตัวที่ รูปแบบในการเล่นนี่ เทคนิคเพื่อยกระดับ การเล่นนะครับ <coughs> โอ้ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยลักษณะพิเศษของ deck ในคู่มือกลยุทธ์เนี่ยเขาจะบอกไว้หมดเลยนะครับ บอกถึงกระทั่งแนวทางการต่อสู้ด้วยว่าเราจะวางโปเกมอนลักษณะแบบไหนจะออกตัวโปเกมอนลักษณะแบบไหนใช้ Lizardon อี เอ็กซ์ ในการเก็บการ์ดรางวัลยังไงนะครับ เทคนิคการเล่นเนี่ยมีบอกในคู่มือกลยุทธ์เนี่ยครับ Tactic Deck คู่มือกลยุทธ์ และก็ deck อื่นๆเนี่ยก็จะมีตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า สำหรับการ์ด หกสิบ ใบที่ห่อมาเนี่ยก็จะมีตัว Lizardon อี เอ็กซ์ Terastal มานะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะ โอเคครับ เราก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า ดูกันเลยนะครับ ใบแรกนะครับก็จะเป็นตัว Lizardon อี เอ็กซ์ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ นี่คือ Lizardon อี เอ็กซ์ เนี่ยเขาให้เป็นเป็นติด holo ติดเนี่ยเขาเรียกว่าติดฟอยล์อะติด อ่าเขาเรียกว่าไงดี เป็นการ์ดเหมือนกับ การ์ด rare สะท้อนแสงอะ holo อะครับ ทั้งสามใบเลย ทั้ง สาม ใบเลยนะครับ มีลิซาดอนอยู่ สาม ใบ แล้วก็จะมีฮิโตคังเงะ ฮิโตคังเงะอยู่ สี่ ใบด้วยกันนะครับ แต่มีลิซาโดอีก สาม ใบ Radiant ลิซาดอนหนึ่ง Fire หนึ่งนะครับ มีเอนเต้ V นะครับ และที่เหลือก็จะเป็นโปเกมอนพื้นฐานบิปป้านะครับ มีบิดารุ อ่ามาดูกันคันเบ็ดชั้นยอดครับ โอ้โห ดูดิ มีคันเบ็ดชั้นยอดด้วย ไอเทมนี่เขาหากันได้ควัก <laughs> การ์ดการ์ดเทรนเนอร์หากันได้ว่าโปรฟิลมิตรภาพนะครับ เนสบอลเนสบอลอีกนะครับไฮเปอร์บอลนะครับ โอ้โห ลูกอมประหลาดดูไอเทมใน deck เนี่ยค่อนข้างจะแบบให้มาครบพร้อมเล่นเลยเนี่ย Machine หน้าคู่ต่อสู้ Evolution และก็หนีไปไหนไม่ได้เลยครับสำหรับนันจาโมให้มาทั้งหมด สี่ ใบเลยนะครับ งานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับเปเปอร์อีกโอ้เปเปอร์ก็ สี่ ใบเหมือนกันคำสั่งของบอสอีก สอง ใบ และที่เหลือก็เป็นการ์ดพลังงานธาตุไฟนะเป็นจี้ไฟหมดเลย Energy ไฟนะฮะ เห็นไหมครับก็คือ deck deck เนี่ยมันก็ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะพร้อมเล่นทันทีนะครับ เราก็หา sleeper มาใส่ คือเอาง่ายๆอ่ะไปที่ร้านการ์ดนะครับ ซื้อ deck ใส่ sleeper นัดเพื่อนเล่นได้เลย ขออ่านคู่มือกลยุทธ์ประมาณ สองสาม รอบนะครับ ได้เลย แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมต้องอ่านคู่มือกลยุทธ์ประมาณทั้งวันอ่ะ <laughs> เพราะว่า <laughs> ไอ้เรื่องโปเกมอนอ่ะชอบนะครับ แต่เรื่องของอการเล่นการ์ดเนี่ยคือแบบหลอยถ้วยมากนะครับเออแต่แต่ผมก็ชอบสะสมการ์ดโปเกมอนนะครับ โอเคนะอันนี้คือ deck ของลิซาดอนนะครับ เรามาดูชุดต่อไปแบบไวๆกันนิดนึงนะครับ เรามาดูกันนะครับก็คือ Tactic Deck Gabrius อี เอ็กซ์ Telestan นั่นเองนะครับ ดูกันว่า Deck ของ Telestan มีอะไรบ้างนะครับอุ๊โอเค เฉือนครับเฉือน ระวังมือกันด้วยนะฮะ เหมือนเดิมครับก็จะมีคู่มือกลยุทธ์มาให้นะครับอ่าเป็นคู่มือกลยุทธ์ของ deck Gabrius นะครับ แล้วก็จะมีการ์ดให้ หกสิบ ใบนะครับ ห่อฟอยล์มาแน่นหนามาก ห่อพลาสติกมาไม่ใช่ห่อฟอยล์นะครับ เวลาเราเปิดแล้วเราก็เปิดตรงนี้แหละ ใช้เล็บสะกิดนิดนึงนะครับ อย่าไปใช้ของมีคมเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนตัวการ์ด อ่า เปิดมาชุบโอเค เรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนครับก็มีตัวพระเอกของเราเลยนะครับ ตัวหลักก็เป็นกาเบรียสอยู่ สาม ใบนะครับ กาเบรียสสามใบ มีฮิซุยวินดี้ กราดอน กราดอนให้มา สอง ใบนะครับ ฟุคามารุอีก สี่ นะครับ เป็นโปเกมอนพื้นฐาน เพราะว่าตัวหลักเราเป็นกาเบียส แล้วก็มีกาไบอีก สอง มีริโอลูด้วยนะครับ ถ้ามีริโอลูก็ต้องมีลูการิโอ ลูการิโอได้มา สอง ใบเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เรเดียนเกโคกะนะครับ ตัวนี้ เบ็ดชั้นยอด ภาชนะ โปรฟิลมิตรภาพ สอง ใบนะครับสำหรับ deck นี้แล้วก็มีเนสบอลด้วย โอ้ไฮเปอร์บอลอีกนะครับ ลูกอมประหลาด คือถ้าการ์ดเทรนเนอร์เนี่ย การ์ดเทรนเนอร์หรือการ์ด support ก็จะเป็นแบบเอาไว้เล่นได้เลยเนี่ย มีไข่ด้วย เห็นไหม นันจาโมอีกนะครับ แล้วก็มีงานวิจัยของศาสตราจารย์ คำสั่งของบอส แล้วก็เป็นจี้ต่อสู้นะครับ เห็นไหมว่ามันเป็น deck พร้อมเล่นที่มันพร้อมเล่นจริงๆนะ ซึ่งซื้อแล้วก็เล่นได้ทันทีนะครับ อันนี้ผมว่าเอาเดี๋ยวเอาไปเล่นกับเพื่อนต่อนะครับ ตังค์ผมซื้อเพื่อนมาเล่นฟรี <laughs> โอเค โอเค เรามาดู deck ฮัตซัมกันนะครับ เป็น deck deck เหล็กนะครับ deck เหล็กไม่ใช่เด็กเล็กนะฮะ deck ฮัตซัมเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่า มันมันถึกอ่ะ ก็คือมันค่อนข้างอึด เอช พี ของ monster แต่ละตัวเนี่ยก็ค่อนข้างจะค่อนข้างจะเยอะอยู่ นะครับ เปิดก่อน โอเคหลักๆเลยก็จะมีตัว Hassam อี เอ็กซ์ ให้สามใบนะครับ เป็น holo ด้วยสวยมากนะครับ มี Strike ด้วยเพราะว่าเป็นโปเกมอนพื้นฐานของ Hassam ให้มาสี่ใบเลยปาม มีดันบันนะครับ แล้วก็จะมีเมแทงเมแทงนี่ก็เป็นชุด combo นะฮะ สามารถที่จะรีดพลังงานให้กับทางฮัสซัมได้นะครับ มีฮิตรานด้วย นะครับซาเชียน อ่าซาเชียน ซามาเซนต้าวี แล้วก็เป็นการ์ดเทรนเนอร์นะครับคันเบดบอฟฟินเนี่ยแทบจะเหมือนกันทุก deck เลยที่จะมีตัว ตัวการ์ดที่เราใช้ในการเล่นเนี่ย เห็นไหมฮะ จะมีเหมือนกันเนี่ยสายรัดแข็งโป๊กแต่ว่ามันก็จะมีสลับสับกันบ้างอย่างเช่นเนี่ยมีความทะเยอทะยานของชิโร่นะ แต่ที่มีแน่ๆคือนันจาโมตอนนี้ <laughs> นะครับเป็นนันจาโมแล้วก็มีงานวิจัยศาสตราจารย์ คำสั่งบอสฟูเมทัลแลบด้วยเป็นการ์ด stadium และก็เป็นพลังงานพื้นฐานนะครับของเหล็กนั่นเอง โอเค โอเคครับ ต่อมานะครับจะเป็น deck มิไรดอนนั่นเองนะครับ เราก็จะมาดูกันเลยนะฮะว่ามิไรดอน deck เนี่ย มีให้อะไรมาบ้างเรามาแกะกล่องกันดู นะครับ คู่มือกลยุทธ์เนี่ยจะมีอยู่ในทุกๆ deck เลยนะครับ ว่า deck นั้นๆเนี่ยสมมุติ deck มิไรดอนเนี่ยเราดูคู่มือกลยุทธ์ปุ๊บเราก็จะรู้ว่าเออ deck เนี่ยมันเล่นยังไงว่าเนี่ยเห็นไหมฮะ จะมีแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนเรื่องของการ์ดหลักเนี่ยตัวยืนก็จะเป็นมิไรดอน ผมไม่ได้แกะมาห่อพลาสติกมาอย่างสวยเลย นะโอ้โห ครับ มิไรดอน อี เอ็กซ์ สามใบใช่ไหมอ่าสามใบ ปุ๊บ เดี๋ยวนะมิไรดอน อี เอ็กซ์ มีสองใบสิแล้วก็มีแขนเหล็กให้ด้วยอ่า โอ้โหมีแขนเหล็กด้วยนะครับ มิไรดอน อี เอ็กซ์ มีสองใบนะครับคือถ้าเป็น deck อื่นน่ะตัวตัวยืนน่ะจะมีสามใบแต่อันนี้มีสอง มีพิคาชูครับพิคาชูสองไรชูสองแล้วก็จะมีไรชู V มีทันเดอร์แล้วก็จะมีไลโค V ครับ โอ้โห เซราโอล่าด้วยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการ์ด item การ์ดเทรนเนอร์มีรถเข็นนะครับ รถเข็นสับเปลี่ยนเนี่ยใช้กันแน่นอนนะครับสลับการ์ดพลังงานนะอันนี้สำสำหรับเป็นแบบ deck deck ที่ต้องรีดพลังงานนะครับ เพราะว่า deck deck เนี่ย deck สายฟ้ามัน speed มันไวอยู่แล้ว Electric Generator นะครับ อันนี้ให้มา สี่ ใบเลย คันเบ็ดชั้นยอดนี่ต้องใช้กันนะครับ Nest Ball Hyper Ball นะครับ เครื่องรางเซยุนะฮะเซยุนันจาโมนะครับจำนวนการ์ดก็จะแตกต่างกันไปตาม tactic ของ deck นะครับมี Double Turbo Energy เห็นไหมฮะ เพราะว่า deck เนี้ย deck deck มิไรดอนเนี่ยเขาเน้น speed ในการเล่นนะครับ โอเค สวยงาม deck ต่อไปนะครับก็จะเป็น tactic deck เซอร์ไนท์นะครับ เป็น deck เซอร์ไนท์เดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะ ว่า deck เซอร์ไนท์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เหมือนกันครับก็จะมีคู่มือกลยุทธ์ของ Tactic Deck เซอร์ไนท์นะครับ มอบให้มา เพื่อที่จะให้ทางผู้เล่นเนี่ยได้ศึกษาก่อนเล่นจริงนะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมไม่ต้องดูอ่ะ ผมเล่นไปเลย <laughs> นะครับ ชอบความแปลกชอบความแบบความมันแบบไม่ต้อง spoil นะฮะ เรามาดูกันนะครับ เซอร์ไนท์ อี เอ็กซ์ สามใบนะฮะเซอร์ไนท์ อี เอ็กซ์ สามใบ มีรัสนะครับ แล้วก็จะมีตัวเคเรียนะครับ ก็ชุดโปเกมอนพื้นฐานนะครับ มีฟูวันเต้ ฟูวันเต้มี สอง มีมิมิคิวโอ้นี่ตัวปั่นเลยนะมิมิคิว มีหางตะเบงด้วยนะครับ แล้วก็อ่า deck นี้ก็มีเรเดียนเกโคกะเหมือนกันนะแล้วก็เป็นอายาชิชิวีนะครับ มาดูตัวการ์ดเทรนเนอร์ Counter Catcher มีหนึ่งนะครับ คันเบ็ดหนึ่งภาชนะภาชนะแห่งผืนปฐพีนะครับที่เราเรียกกันว่าไหนะฮะโปรฟินมิตรภาพมีสี่นะครับ Nest Ball มีสอง Hyper Ball มีลูกอมประหลาด สับเปลี่ยนโปเกมอน เครื่องรางนันจาโม แล้วก็งานวิจัยศาสตราจารย์ เดี๋ยวดูที่มีการ์ด stadium ไหมไม่มีคำสั่งบอส มีลิฟต์ด้วยอ่ามีการ์ดเทรนเนอร์นะครับ การ์ดลิฟต์นะครับ เพราะ deck นี้มันเป็น deck พลังจิตเนาะ แล้วก็มีการ์ด stadium เนินแสงจันทร์นะครับ ก็ค่อนข้างโอเค อันนี้เป็น stadium ที่ฟื้นฟู เอช พี ของโปเกมอนฝ่ายตัวเองทุกตัวนะครับ ตัวละ สามสิบนะ ถือว่าเป็นการที่ทั้งรุกและรับแล้วก็ใช้การตั้งเกมนะครับ อย่างมั่นคงจริง คือ deck เนี้ยถ้าตั้งตัวได้อะผมคิดว่ามันก็เหมือน deck แบบ deck อมตะเลยอะอืม เรามาดูกันต่อนะครับ ก็คือ deck สุดท้ายแล้วเป็น deck มัสเคเนียนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าในมัสเคเนียนี่มี deck มัสเคเนียนี่มีอะไรบ้าง ถ้าจะจะแตกต่างกับกับ deck ตัวอื่นไหมนะปึ๊บ โอ้ ออกมาแล้วครับ เช่นเดิมนะครับ ก็จะมีคู่มือกลยุทธ์ของ Deck Masquerena ด้วย แล้วก็ดูก่อนเล่นได้นะและอันนี้ Deck Masquerena นะครับ มี หกสิบ ใบนะครับ วิธีการ seal ก็ seal กันมาคล้ายๆกันหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันว่า Masquerena อี เอ็กซ์ เนี่ยเขาให้มาเท่าไหร่ อ๋อ ให้ Masquerena อี เอ็กซ์ มาทั้งหมด สาม ใบครับ แล้วก็มีเชมิน มีซารูทวีนะครับ มีเนียวฮะด้วยนี่เหมือนแมวบ้านผมเลย เนียวฮะให้มา สี่ ใบ มีเนียวโรเต้อีก สอง นะครับ เรเดียนฟูดินด้วย อันนี้ตัวปั่นเหมือนกัน บิปป้า บิปป้าได้มา สอง มีบิดารุน่าจะ สอง อ่ะ สอง จริงด้วย แล้วมีการ์ดเทรนเนอร์นะครับ กู้คืนพลังงานนะครับ คันเบ็ดมา หนึ่ง โปฟินน่าจะ สี่ อ่ะ โปฟิน สี่ จริงๆด้วยนะครับ ไฮเปอร์บอล ลูกอมประหลาด จะคล้ายๆกันนะครับ กับ deck อื่น สับเปลี่ยนโปเกมอน แล้วก็มีชุดจับแมลงนะครับ อุปกรณ์ช่วยเรียนรู้ด้วย นันจาโม่น่าจะสี่นะ สี่จริงๆ นันจาโม่นี่สำคัญมาก ว่าคนจัด deck นี่ก็แบบ อืม ปรับกันนะครับ งานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับ เปเปอร์ อ่า นี่มีเปเปอร์ สอง คำสั่งของบอส สอง มี stadium เป็น Table City แล้วก็ Double Turbo Energy deck นี้ให้มา สอง เลยนะครับ เอาไว้รีด Energy ขึ้นมา Fruit เนี่ย ที่เหลือเป็น Energy เป็นธาตุพืชนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับ deck Masquerena โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่อง Deck Tactic Deck ทั้ง หก ประเภทนะครับ ก็จะมีการ์ดเทรนเนอร์นะครับ ที่คอนเซปต์ก็ค่อนข้างจะคล้ายๆกัน จะมีการ์ดเทรนเนอร์หรือการ์ด support บางใบที่อาจจะแตกต่างกัน ก็เหมือนกับว่าล้อไปกับเทคนิคการเล่นของแต่ละ deck ที่สำคัญคือจุดแข็งของแต่ละ deck เนี่ยมันเหมาะสำหรับมือใหม่จริงๆ เพราะว่าที่เพื่อนๆดูไปนะครับ ในแต่ละ deck มันก็จะมีคู่มือกลยุทธ์ด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเล่นยังไง เล่นไม่เป็นหรือว่าอะไรยังไงนะครับ มันสามารถที่จะเล่นได้ทันทีด้วยซ้ำ เราทำความเข้าใจกับ deck นี้ผมเชื่อว่าไม่เกินประมาณสักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงอ่ะผมว่าคล่องแน่นอนนะครับ เพราะการ์ดโปเกมอนเนี่ยเล่นง่ายมากนะครับ เล่นไม่ยากด้วย combo ก็ความสลับซับซ้อนมันก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมือใหม่อ่ะผมคิดว่าก็จะ enjoy นะครับ ก็จะสนุกไปกับการ combo ในเบื้องต้นของแต่ละชุด deck นี้เลยนะครับสำหรับการ์ดที่เราหาหากันอยู่ช่วงก่อน deck ที่จะออกเนี่ย มันก็เอามาลงมาอยู่ใน deck หมดเลย ทั้งนันจาโม่ทั้งแม้กระทั่งอ่ะตัวเปปเปอร์นะครับ แล้วก็โปฟินมิตรภาพ รวมไปถึงแบบพวกเซยุหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็จะรวมกันมาหมดนะครับสำหรับการแกะกล่องก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่าคอมเมนต์อะไรนะครับ มาพูดคุยกันได้ คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากสำหรับที่รับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมวันนี้นะครับ พูดผิดพูดถูกเลยนะครับ โอเค ช่อง Random Addict เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม ช่อง Random Addict Channel นะครับ ฝากเพื่อนๆ เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยนะครับ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง คอมเมนต์พูดคุยกัน ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ผมก็จะได้มีกำลังใจไปเอา box เอาการ์ด เอาของเล่นมานั่งรีวิวให้เพื่อนๆดูกันอีกนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย